พลเอกประยุทธ์บอกว่าไม่เห็นสาระอะไรในการที่จะมาร่วมเวทีดีเบตในครั้งนี้เพราะต้องมาประดิษฐ์ประดอยคำพูด อาจารย์เองก็ถือว่าเป็นผู้ที่ผ่านเวทีการดีเบตมาอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ อาจารย์เห็นว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนกับเรื่องของการดีเบตคะ
ผมค่อนข้างเห็นใจพลเอกประยุทธ์ ที่จะไม่ไปดีเบต
ค่ะ
ผมคิดว่าคุณต้องลองประเมินตัวพลเอกประยุทธ์ดู
ค่ะ
ผมคิดว่าพลเอกประยุทธ์คงจะรู้ตัวว่าเวลาพูดเนี่ยฟังไม่ง่าย เพราะว่าเป็นคนพูดรัว
อืม
แล้วก็เวลาพูดเนี่ยไม่ค่อยน่าฟัง
อืม
จะพูดสบับสบับ คุณจำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พลเอกประยุทธ์มักจะใช้อารมณ์เมื่อถูกถาม
อืมค่ะ
แล้วถูกยั่ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเวทีดีเบตเนี่ยมันจะมีคนยั่ว มันจะมีคนพูดที่ไม่ไม่ตรงกับใจ ไม่สบอารมณ์
ค่ะ
ก็จะเกิดอารมณ์โกรธ
ค่ะ
แล้วคุณต้องรู้ว่าคนอย่างพลเอกประยุทธ์เป็นทหารมาโดยตลอดชีวิต
ค่ะ
ไม่ได้เตรียมที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี หรือไม่เตรียมที่จะมาทำงานการเมือง
อืม ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าการเป็นทหารเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทัพบกเนี่ยมันใหญ่ขนาดไหน
น่าจะใหญ่ที่สุดเลยนะคะอาจารย์
โอ้โห คุณใหญ่จริงๆครับ ไปไหนมีแต่คนยอมหมด
ค่ะ
เป็นผู้บัญชาการทหารบกมีใครเคยเถียงบ้างไหม
โอ้โหคงต้องทำตามคำสั่งอย่างเดียวล่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่คนที่ไม่คุ้นเคย แล้วไปเจอ คนเถียง คน บอกว่าไม่เห็นด้วยแค่นี้มันก็รู้สึกว่าทั้งชีวิตเราเราไม่คุ้นเลยต่อการที่มีคนมาบอกว่าไม่เห็นด้วย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องเห็นใจพลเอกประยุทธ์นะครับ นี่ผมพูดจริงๆ
ค่ะ
ก็แล้วแต่คุณจะฟังว่าผมพูด sarcastic หรือพูดจริง แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเห็นใจ
อืม
ก็นี้ก็ต้องกลับมาดูว่าการดีเบตคืออะไร
ค่ะ
การดีเบตเนี่ย มันตรงกันข้ามกับการสิ่งที่เขาเรียกว่า consensus
ค่ะ
consensus แปลว่าหาฉันทามติ
อืม
การหาฉันทามติแปลว่าเราขอฟังคุณว่าคุณว่าอย่างไร
ค่ะ
เราว่าอย่างนี้เรามาหาจุดร่วมกันว่าเรามีอะไรตรงกันบ้าง
ค่ะ
อะไรที่ไม่ตรงเก็บไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยๆมาคุยๆกัน เราก็จะพอหาจุดร่วม จุดร่วมทำงานด้วยกันไปก่อน
อา
อันนั้นเรียกว่าหาฉันทามติ
ค่ะค่ะ
แต่การดีเบตเนี่ย มันคือการ พยายามบอกว่าจุดยืนของเราดีอย่างไร
ค่ะ
ความคิดของเราดีอย่างไร วิสัยทัศน์ของเราถูกต้องอย่างไร
อืม
และขณะเดียวกันต้องคอยจับผิด วิสัยทัศน์และวิธีคิดของคนอื่นที่เขาพูดออกมา
ค่ะ
ว่าเขามีจุดอ่อนตรงไหนที่เราจะโจมตี
ค่ะ
และเราก็พยายามที่จะดี defend หรือพยายามที่จะปกปิดจุดบกพร่องของเราเราพยายามจะเถียงเพื่อให้คนเขาเห็นว่าจุดจุดของเราเนี่ยไม่ได้บกพร่องเรายังดีอยู่
อืม อืม อืม
อันนี้คือการดีเบต
ค่ะ
คราวนี้ถ้าคุณถามผมว่าในงานแบบนี้เนี่ยมันควรจะใช้ดีเบตหรือใช้ consensus
ค่ะ
ผมก็ยืนยันว่ามันต้องดีเบต
ค่ะ
เพราะมันเป็นการแข่งขันเพื่อประชัน
อืม
ว่าให้ประชาชนเขาเห็นว่าเมื่อคุณอาสาไม่มีใครบังคับนี่ครับอยากจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนเขาก็อยากจะรู้ว่าคุณมีความรู้ความสามารถหรือภาษาเขาเรียกว่ามีกึ๋นมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีวิสัยทัศน์มีอารมณ์มีควบคุมอารมณ์และเพราะว่าต่อไปจะต้องไปทำงานกับชาติบ้านเมืองจะต้องเจอหนักกว่านี้
อืม
และจะเจอฝ่ายค้านในสภาที่จะต้องเป็นฝ่ายตรวจสอบไม่มีใครก็มานั่งเออเออคะคะเหมือนกับพูดเป็นผู้บัญชาการทหารบก
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
และขณะเดียวกันสื่อมวลชนก็เลิกเกรงใจสื่อมวลชนก็จะถามคุณจะมาตวาดว่าไม่ต้อง
ค่ะ อืม
บอกแล้วไม่ฟังไง
<laughs>
มันทำไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าดีเบตเนี่ยมันมาทำให้คนเขาเห็นตัวตนเห็นว่ามีความคิดอ่านเป็นอย่างไร
ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกความน่ารักหรือไม่น่ารักเป็นอย่างไร
อืม
จะเป็นผู้นำประเทศไม่ใช่ผู้นำกองทัพ
ค่ะ
ก็จะต้องทำตัวไม่เหมือนกับผู้นำกองทัพ
ค่ะ
แต่ว่าผมก็ยังเห็นใจนะครับว่าคุณประยุทธ์ก็คงจะประเมินตัวเองแล้วก็เมื่อประเมินตัวเองแล้วก็เป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
คุณอนันต์ปันยารชุนมาเป็นนายกรัฐมนตรีและจะมีการเลือกตั้งครั้งถัดไปคุณอนันต์มาจากไหนครับการเป็นนายก
อืม
ไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง
ใช่ค่ะ
มาจากหลังจากที่มีการรัฐประหารแล้วก็ไปเชิญคุณอนันต์ปันยารชุนมาเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
สองครั้ง
ค่ะ
ถามว่าคนที่เป็นนายกไม่ได้มาจากการเลือกตั้งและขณะนั้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขามาดีเบตได้ไหม
อืม
ผมตอบว่าได้แล้วไม่ใช่มาครั้งเดียวด้วยมาดีเบตกับผมเนี่ยหลายครั้งเพราะคุณอนันต์ปันยารชุนเป็นนายกสองครั้ง
ค่ะ
และเคยดีเบตกันกับหัวหน้าพรรคการเมืองที่รัฐสภาที่ห้องห้องประชุมรัฐสภาผมเป็นผู้ดำเนินรายการมองต่างมุมตอนนั้น
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็ชัดเจน
ค่ะ
และมาพูดถึงเอาละไหนๆพูดตรงนี้ก็พูดให้มันสิ้นซากไปเลยว่าที่ คุณวิษณุพยายามที่จะพูดเพื่อช่วย
อืมอืม
ช่วยพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ผมว่าฟังไม่ขึ้น
อาจารย์วิษณุบอกว่าเงื่อนไขเยอะ ถ้าจะพูดเนี่ยจะต้องพูดแต่วิสัยทัศน์ของตัวเองเท่านั้น จะไปพูดของพรรคเนี่ยไม่ได้
บอกว่าถ้าไปพูดของพรรคเดี๋ยวจะไปพูดเกี่ยวเกี่ยวกับนโยบายของพรรค
ค่ะ
ซึ่งอาจจะ เป็นยังไงไม่รู้
ค่ะ
ผมถามคุณนิดเดียวก่อนพลเอกประยุทธ์จะรับเป็นนายก
ค่ะ
เคยพูดใช่ไหม ว่ายังไม่รับเพราะต้องขอดูนโยบายก่อน
อ่า ใช่ ใช่ค่ะ
อ้าวถ้าใช่แล้วก็คุณรับมาแล้วคุณดูนโยบายแล้วคุณถึงรับ แล้วทำไมคุณถึงจะพูดนโยบายไม่ได้
เพราะ เพราะ เพราะบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐไม่ควรที่จะไปฝักใฝ่ฝ่ายใดอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ด้วยเหตุผล ได้ไหมคะ
ถ้าบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ค่ะ
ไม่ควรฝักใฝ่ฝ่ายใด
ค่ะ
มันก็ไปเข้าอีกข้อหนึ่งที่เขาบอกว่าผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีจะต้องไม่เป็น
อืม
เจ้าหน้าที่อื่นใดของรัฐใช่ไหมครับ
ที่เราคุยกันเมื่อคราวที่แล้ว
เออเอาแล้วตกลงมันมันเดี๋ยวก็ใช่เดี๋ยวก็ไม่ใช่
ว่าอาจจะ ขาดคุณสมบัติได้
เที่ยวนี้อาจารย์วิษณุก็บอกว่าปปชเคยวินิจฉัยแล้วเมื่อตอนหลังรัฐประหาร
อ๋อ
ว่าคณะรัฐประหารไม่ต้องแจงบัญชีทรัพย์สินเพราะไม่ใช่เพราะว่าเป็นองค์กรชั่วคราวที่เกิดขึ้นตามรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
ประเทศไทยมันก็ตีความกันไปได้นะครับ
อืม อืม
ผมเป็นปปชผมผมก็ต้องตีความอย่างนั้นนะครับผมก็กลัวเหมือนกันนะครับเพราะหลังรัฐประหาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณจะไปบอกให้คณะที่ยึดอำนาจแจงบัญชีทรัพย์สินเนี่ยคุณกล้าไหม
<laughs>
อาจารย์วิษณุก็เลยบอกโอ้อีตรงนี้ได้ประโยชน์ก็หยิบขึ้นมาเพื่อชี้ให้เราเห็น ตกลงคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้ก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยมันอีหลักอีเหลือเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็อ้างเดี๋ยวก็ไม่อ้าง
อืม
ขณะเดียวกันตอนพลเอกประยุทธ์ จะไม่ดีเบต
ค่ะ
ก็พูดอย่างหนึ่งว่าเป็นนายกเก่าไม่จำเป็นต้องดีเบตถ้าดีเบตแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหา
อ่า ค่ะ
แต่ตอนเป็นนายกเก่ามีคนบอกว่าเออเป็นนายกเนี่ยถ้าจะถูกเสนอชื่อเป็นนายก รัฐธรรมนูญใหม่เขาเขียนไว้ว่าถ้าควรจะทำงานการเมืองต่อเนี่ยจะต้องมีเจตนาที่จะต้องออกจากนายกหรือออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างเช่นรัฐมนตรีสี่คนจะต้องออกก่อนในเก้าสิบวัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ถึงจะลงสมัครได้เป็นนักการเมืองได้
ค่ะ
พลเอกประยุทธ์ก็เถียงว่า บารักโอบามา เขาลาออกป่ะ
ไม่ได้ออก
คุณอภิสิทธิ์ตอนเป็นนายกลาออกหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ออก
ไม่ได้ออก
ค่ะ
แต่สองคนนี้เขาดีเบตไหม
ดีเบต
อ้าวทำไมทำไมไม่อ้างอย่างนี้มั่งล่ะ ว่า สองคนนี้เขาก็ดีเบตเราไม่ลาออกก็ถูกแล้ว
ค่ะ
แต่เราก็ต้องดีเบตใช่ไหมครับ
อืม อืม
พอถึงเวลาดีเบตบอกอ่าตอนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีไปพูด วิษณุก็บอกว่าสุ่มเสี่ยงนะไปพูดถึงนโยบายของพรรค
อืมอืม
แล้วอีตอนหนึ่งก็บอกว่า เราก่อนจะรับต้องดูก่อนว่านโยบายเราเราเราไปได้ไหมเห็นด้วยไหมอ้าวตกลงมันเอาเองแน่
ค่ะค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นี่ผมพูดด้วยความเห็นใจนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าลอจิกเนี่ยมันทำไมถึงแกว่งไปแกว่งมาผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
อืม อืม
แต่ว่าโดยสรุปเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ยังเห็นใจเพราะท่านคงประเมิน ว่าถ้าไปดีเบตแล้วเนี่ย มันคงเสียมากกว่าได้
เสียคะแนนมากกว่าอืม
นี่แหละครับเป็นนักการเมืองตัวจริงเลยนักการเมืองตัวจริงเนี่ยเขาจะต้องคำนวณอย่างนี้
อืม ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าคุณทักษิณเคยขอเข้ามาดีเบต เมื่อครั้งที่พลเอกชวลิต
อืม
ดีเบตกับคุณชวนหลีกภัยตัวต่อตัวผมเป็นคนยืนยืนกันสามขาผมยืนข้างหนึ่งยืนตรงกลาง
ค่ะ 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 ค่ะ
ปรากฏว่าคุณทักษิณเนี่ยผมเคยเขียนอยู่แล้วผมผมพูดความจริงผมไม่กลัว
ค่ะ
เคยพูดกับผมว่าเอาทำไมเอาสองท่านดีเบต เอาผมไปร่วมด้วยได้ไหมผมก็เป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมตอนนั้น
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ผมเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันผมให้คุณทักษิณเนี่ยถามคำถามหนึ่งคำถาม
ค่ะ
ถ้าคุณทักษิณไปอยู่ในรายการถ่ายทอดสดผมให้คุณทักษิณถามหนึ่งคำถาม แล้วคุณทักษิณว่าไงรู้ไหม
ค่ะ
พอดีเลยตอนที่จะถามเนี่ยผมอาจจะมาช้านิดหนึ่ง อาจารย์จะทำยังไงผมบอกอ่ะเดี๋ยวจะขอคุณทะเกิงสมทรัพย์นั่งที่นั่งข้างหน้าไว้ แล้วคุณทักษิณมาคุณเป็นหัวหน้าพรรคในเมื่อหัวถึงกับเป็นหัวหน้าพรรคผมให้คุณถามคำถามสองคนนี้เขาดีเบต
ค่ะ อืม
หนึ่งคำถาม
ค่ะ
พอทักษิณมาทะเกิงก็ลุกยืนลุกขึ้นแล้วก็เอาที่นั่งนั้นให้ทักษิณเพราะอยู่ข้างหน้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณลงไปถามทะเกิงดีว่าจริงไหม
ค่ะ
แต่พอถึงเวลาเลือกตั้ง ที่ทักษิณมองว่าตัวเองได้เปรียบ ทักษิณไม่ยอมมาเลยหลังจากนั้น
อ้าว
เช่นเดียวกันกับเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการคำนวณว่ามันจะได้หรือมันจะเสีย
อ
พือมาถึงยิ่งลักษณ์
ม ค่ะ
เชิญให้ตายยิ่งลักษณ์ก็ไม่มีวันที่จะมา
ค่ะ
เพราะว่าเธอก็กลัวว่าเธอฉลาดเกินไปที่จะมาออกดีเบตกับคนอื่นเขา
ค่ะ ค่ะ
ตกลงเธอก็ไม่มา
ค่ะ
ตกลงครั้งนี้ผมก็ค่อนข้างจะเห็นใจนะครับว่าที่พลเอกพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมมาดีเบต
ค่ะ
แล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าออกทีวีคนเดียวเนี่ยไม่มีปัญหา
อืม
ก็พูดได้เพราะว่าไม่มีใครมายั่วไม่มีใครมาเถียงไม่มีใครมาจับประเด็นผิดแล้วก็มาย้อนย่อ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ง่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ประชาชนก็น่าจะ ดูอย่างนี้ก็น่าจะพอวิเคราะห์อะไรได้เยอะแต่สุดท้ายผมอยากจะบอกคุณเพียงแค่ว่าผมสงสารกกต.
อืม ค่ะ
เพราะว่า พอมีเรื่องอย่างนี้ก็โยนว่าต้องอยู่ที่กกตตัดสิน
ค่ะ
แต่ อาจารย์วิษณุเป็นนักกฎหมายใหญ่ไม่ใช่เลยครับรู้ทุกเรื่องเรื่องกฎหมาย
ค่ะ
และเรื่องนี้ทำไมต้องให้กกตเป็นคนรับหน้าเสือ
อืม
ดีนะว่าคุณคุณสรุปข่าววันนี้ว่ากกตเขาบอกว่าไม่มีใครห้ามไม่มีกฎหมายไม่ได้ห้าม
กฎหมายไม่ได้ห้ามค่ะ
จะมาไม่มาก็คิดเอาเองก็แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ผมว่ากกตผมก็นับถือนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ากกตรับลูก คล้ายๆกับนาฬิกาที่ปปชรับลูกแล้วก็สืบเป็นเวลานาน
อืม
ผมว่าประชาชนก็คงจะหมดแรงถ้าหากว่าเรามีองค์กรอิสระที่พยายามจะพลิกข้อกฎหมายพลิกไปพลิกมาไปตามเรื่องอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ